สวัสดีครับ วันนี้มาปะกัน จะมาอู้เกี่ยวกับเรื่องของจื้อนะครับ ที่ถูกกำหนดเป็นสถานที่ ตั้งแต่หมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดจนกระทั่งจื้อของเมืองนั้นนะครับ มันมาได้อย่างไรนะครับ ตามจริงแล้วมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ มักจะกำหนด ชื่อสถานที่ที่เขาอยู่นั้น สิ่งใกล้ๆตัวของเปิ้นนะครับ ตามภูมิศาสตร์พ่อง ตามดินแดนที่เปิ้นอาศัยอยู่ ก็จะเอาสิ่งนั้นมาอ้างอิงแล้วก็ตั้งชื่อไป ก่อนจะไปตั้งชื่อนั้นก็จะต้องมีภาษาหรืออักษรที่มาเกี่ยวข้องนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ทั้งโลกนี้ปัจจุบันใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ จริงแล้วภาษาอังกฤษนั้น ก็ก่อตั้งขึ้นมา บ่ใช่ชนชาติอังกฤษเป็นคนคิดนะฮะ มันขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ เมโสโปเตเมียพวกนั้นตั้งแต่ บนอิรักนะครับ แปลงอักษรรุ่นแรกๆเป็นรูปลิ่มนะครับ เอาพิมพ์ในดินเหนียว จากนั้นก็จะมีพวกอียิปต์เอาไปทำเป็นอักษรเป็นรูป พัฒนาไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ข้ามไปก่อนจะถึงกรีกก็จะมีแห่งเผ่าพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่พัฒนาตัวหนังสือพวกนี้ไป ต้อมเข้าไปต้อมเข้าไปจนกลายมาเป็นใกล้ๆภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วก็เข้าไปในกรีก จากกรีกก็สดเข้าไปในปูนนะครับ ส่วนของโรม คนโรมเนี่ย คนอิตาเลียนนะครับ ก็ใช้ภาษานี้เริ่มเป็นภาษา ในการจดบันทึกต่างๆ และตั้งชื่อกันมา จนกระทั่งพัฒนาไปเป็นอัลฟาเบตในที่สุดก็คือ A ถึง Z ก็อย่างนั้นว่าแต่ละประเทศนั้นก็จะใช้ลักษณะนี้หมดนะครับ A ถึง Z หมด แต่พอไปเขียนเป็นภาษาอังกฤษนั้นเข้าใจไปแฮมยัง เขียนฝรั่งเศสไปแฮมยัง เขียนรัสเซียก็ไปแฮมยัง ไผก็อ่านของไผไม่ได้สักคนนะครับ เพราะว่าอ่าน สร้างขึ้นมาตามคำพูดของเผ่าพันธุ์นั้นๆ อันนี้มาพอเมืองใหญ่ที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับ เต็มไปด้วยอำนาจนะครับ ที่ล้ำหน้าที่สุด ก็คือสหรัฐอเมริกา แผ่นดินแถบนี้นะครับก็คนขาวก็ย้ายเข้าไปอยู่ จนกระทั่งช่วงนั้นอังกฤษ เป็นเจ้าผู้ครองโลกนะครับ ก็เลย เอาภาษาเนี่ยไปใช้ในการบันทึกเขียนกันมา จนกระทั่งคนปัจจุบันใช้กันทั้งโลกเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษ ทีนี้มาอู้ถึงว่าเมืองต่างๆที่เปิ้นเข้าไปใช้นั้นนะครับ ก็ไปยึดได้สมัยเอามาจากคนอินเดียนแดงนะครับ ชื่อแต่ละมลรัฐนั้นถ้าเราศึกษาดูดีๆนะครับ ก็จะรู้ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษที่ตั้งไว้ ทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นคนอังกฤษไปตั้งไว้จริงๆไม่ใช่ครับ เอารากศัพท์มาจาก คนโบราณในยุคอินเดียนแดงนะครับ ยุคเก่าของเปิ้น ใช้คำอินเดียนแดงมาตั้ง มีหลายมลรัฐนะครับบอกว่าจะเป็นอลาบามา รัฐอลาบามานี่ก็เป็นเผ่าช็อกทอนะครับ มันหมายถึงว่า คนเก็บพืชพันธุ์คำว่าอลาบามา ไปที่阿拉สกา阿拉สกานี่ก็เป็นเผ่าหนึ่ง ที่เหมือนคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นห้องเผ่าไอนุนะครับ อินูอิต อาคันซอนี่รัฐนี้ ใจจื่อ เป็นภาษาอินเดียแดงนะครับ หมายถึงว่า South Wind หมายถึงลมแห่ง สายลมใต้ <laughs> อิลลินอยส์รัฐนี้ดังนะครับ หมายถึงผู้หลากมากดีนะครับเมืองแห่งคนดี อิลลินอยส์เนี่ยเป็นกำอินเดียแดง คอนเนตทิคัตเป็นแม่น้ำสาย ยาว ขึ้นลงเว้ยนะครับ รัฐเมืองแมสซาชูเซตส์ หมายถึงภูเขาใหญ่เป็นกำอินเดียแดง ดาโกตาดินแดนแห่ง พันธมิตรหมายถึงไผ่เข้าไปในห้างเป็นมวลมิตรทั้งนั้น ใจชื่อว่าดาโกตาเป็นกำอินเดียแดง เทนเนสซี ดังๆนะครับรัฐนี้มี นักดนตรีคันทรีเยอะนะครับ เทนเนสซีก็เป็นกำอินเดียแดงหมายถึงสายน้ำที่โค้งและ คดเคี้ยว เวสต์เวอร์จิเนีย เวสต์เวอร์จิเนียนี่ก็ไผ่ได้ยินเพลง Take Me Home Country Road เนี่ยก็จะมีนะครับเวสต์เวอร์จิเนีย เป็น กำของ เผ่าคานาวะ เท็กซัสก็คือเทจัสเป็นกำอินเดียแดงวิสคอนซิน ก็หมายถึง แม่น้ำกว้าง นะแล้วก็ไหลเชี่ยวหน่อย ไอดาโฮ เป็นเผ่าอาปาเช่นะครับตั้งชื่อเอาไว้ โอไฮโอแม่แหมแล้วนะครับเป็นแม่น้ำที่แสนดี <laughs> อินเดียนา ก็เป็นกรรมของอินเดียแดง ไอโอวาเป็นกรรมของเผ่าซู แคนซัส ก็เป็นเมืองแห่งทะเลสาบนะครับ ก็ ตั้งชื่อว่าแคนซัสแต่บางคนก็บอกว่าแผ่นดินสีแดงว่าอย่างนั้นนะครับ มาถึงชิคาโก เป็นดินแดนที่ มีกะกินสกัง กับหัวหอมเตียวไก่หั่นถ้าอย่าคืนหมดอะ <laughs> ชิคาโก โอกลาโฮมาดินแดนของคนแดง เคนตักกี้ใครชอบกินไก่ย่างก็นี่แหละครับเป็นการอินเดียแดงหมายถึงทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มิชิแกนเมืองทะเลสาบใหญ่และเนินเขาอันใหญ่โตมโหฬาร มินนิโซตาดินแดนแห่งเมฆฝน มิสซิสซิปปี แม่น้ำใหญ่ เนบราสกา น้ำตุ้นเจี้ยวปื้น น้ำตำบลดูนิ่งนะน้ำนิ่งไหลลึก เนบราสกา ยูทาห์ก็เป็นของอินเดียนแดงนะครับ คำว่าไวโอมิง หมายถึงทุ่งราบอันกว้างใหญ่ หมู่นี้ใช้ภาษาอังกฤษเขียนนะครับภาษาอินเดียนแดงที่เปิ้นเป็นอักษรนี้บ่มีก็ได้ต้องใช้ภาษานี้ อู้เข้าอู้เข้าก็เลยกลายเป็นกำที่มันค่อนข้างจะ เป็นห้องว่าอินเตอร์นะครับเหมือนประเทศไทยเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเขียนเป็นภาษาไทยก็บ่ค่อยจะดังเท่าใดพอเขียนเป็นอังกฤษแล้วก็ อู้ไปทำอย่าง ฝรั่งอู้อย่างไทยอู้อย่างจะบ่เหมือนกันนะครับ จะไปลำปางเนี่ยฝรั่งถาม Where the way to ลำแพง เขาหูจัก <laughs> ลำแพง มันเป็นกรรมของฝรั่งอู้นะครับแต่ว่าเขียนภาษาไทยว่าลำปางนะ สันทรายถ้าเขียนเป็น กรรมภาษาอังกฤษเลยสันไซ สันไซ ก็เหมือนกรรมของตังเวียดนามนะครับ เมืองดาหนังเนี่ย คนเวียดนามว่าดาหนังเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าดานัง ดานังของอินเตอร์ขึ้นไปทั่วโลกนะครับ เมืองดานังเมืองไซง่อนไซง่อน ก็เป็นไซกอนไซกอนไซง่อน ทุกอย่างนะครับมาจากภาษามนุษย์กำหนดแล้วก็อ้างอิงถึงดินแดนที่เปิ้นอยู่นะเอาภูมิศาสตร์มาตั้ง เมืองไทยนี่ก็เหมือนกันนะครับ ตั้งเป็นชื่อ บ้านแม่นั่นแม่นี้ศพนั่นศพนี้ คำว่าแม่ก็ตั้งชื่อตามแม่น้ำ แม่ทะลบแม่ทลาย น้ำแม่กลาง มีหมู่บ้านที่ อยู่แถวๆท่านนะบ้านแม่กลางแม่ออกนะ เอาสิ่งนี้มาตั้งเป็นชื่อนะครับแล้วก็ยังมี ห้วยต่างๆบ้านห้วยแก้ว ห้วยหลอบ แล้วแต่ห้วยนะครับที่มันเกิดขึ้นที่หั่นก็ตั้งพอไปภาคกลางหมู่ห้วยหมู่แม่นี่หายแทบหมดละมันมีละ เป็นพื้นที่ราบนะครับ มันจะกลายเป็นคุ้งนั้นคุ้งนี้บางนั้นบางนี้สดไปถึงกรุงเทพกลายเป็นบางกอก <laughs> มันมีห้วยครับวัดตังกุลว่าวัดห้วยแก้วอยู่กรุงเทพนี่คงไม่มีครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เลยมาเล่าบอกกันฟังว่าแท้ที่จริงแล้วมนุษย์เนี่ย อาศัยสิ่งใกล้ตัวนั่นแหละ ตั้งขึ้นมา จะมาเป็นชื่อคนพ่องเป็นชื่อวีรบุรุษของเปิ้นพ่องก็ใช้ชื่อ ห้วยแม่น้ำ ภูเขา เอามาตั้งกันไว้นะครับดังนั้นสิ่งต่างๆนี้ไม่ใช่ว่าคนบ้านเฮาตั้งคนเดียวนะครับทั้งโลกตั้งกันหมดนะครับทางอีสานก็จะมี ดอนนั้นดอนนี้เป็นโคกนะครับโคกนั้นโคกนี้ นี่เล่าให้ได้ฟังนี่เพราะว่า กลัวจะลืมกันนะครับว่าจริงๆแล้วคนเอามาตั้งนะเปิ้นก็อาศัยหลักของภูมิศาสตร์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับเอามาตั้งเป็นบ้านเป็นเมืองครับ วันนี้จิบกาแฟแลอดีตลาไปก่อน ปะกันใหม่ในคราวหน้าครับ